คือเยอร์เก้น คล็อปป์เนี่ยเป็นกุนซือคน แรกๆที่เจ๊ดำ นึกถึงในวันที่เซอร์อเล็กซ์วางมือ วันที่เซอร์อเล็กซ์วางมือตอนนั้นเนี่ยคล็อปป์น่าจะทำงานอยู่ที่น่าจะเป็นไมล์ไหม ไมล์หรือดอร์ทมุนด์นี่แหละแถวๆนั้น น่าจะแถวๆนั้น ดอร์ทมุนด์ขออภัยดอร์ทมุนด์และมาดอร์ทมุนด์และตอนนั้นที่เซอร์อเล็กซ์วางมือ แล้วก็ทำงานกับดอร์ทมุนด์ได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นหนึ่งในไม่กี่ทีมหนึ่งในไม่กี่คนที่พาทีมเบียดกับบาเยิร์นมิวนิกได้ เนาะแล้วก็ตอนนั้นก็มีข่าว เนาะเยอร์เก้น คล็อปป์เอยเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเอยโชเซ่มูรินโญ่เอยอะไรก็อะไรเอยนะสุดท้ายหวยไปออกที่เดวิดมอย ก็ว่ากันไปตอนนั้นแล้วก็กลายเป็นว่า มันก็ไม่บรรจบกันแล้ว เยอร์เก้น คล็อปป์เองเขาบอกว่าฟุตบอลของเขาสไตล์เฮฟวี่เมทัลเนาะเขาก็อยากไปทำในที่ที่เขาอยากจะทำแล้วที่ที่เปิดโอกาสให้เขาได้ทำแบบนั้นแล้วก็เป็นลิเวอร์พูลที่ได้ตัวเข้าไปในวันที่8ตุลาคม 2015 ก็เปิดฤดูกาลมาได้พักหนึ่งอะลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนโค้ชแล้วก็ ทำงานอยู่กับลิเวอร์พูลมา 9 ปีสำหรับเยอร์เก้น คล็อปป์ คว้าแชมป์ไป 7 แชมป์เมเจอร์เนาะแล้วก็เป็นกุนซือคนที่ 4 ในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลที่คว้าแชมป์สูงที่สุดถัดจากพวกเซอร์เคนนี่ดากลิช นะแล้วก็ บ๊อบเพสลีย์ เนาะ มีใครกันบิลแชงคลีย์เนี่ยประมาณนี้ที่คล็อปตามหลังอยู่ เนาะ ฟุตบอลของคล็อปเป็นฟุตบอลที่น่าดู แล้วก็เป็นฟุตบอลที่ชัดเจนใน direction ในแนวทาง ของตัวเองมาตั้งแต่ยุคของดอร์ทมุนด์มาจนถึงลิเวอร์พูล ดูแล้วสนุก แล้วก็ มีความเป็น entertainer สูงมากโดยทั้งตัวเขาเองทั้งวิธีการทำงานรูปแบบการเล่น อะไรแบบนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากในมุมเจ๊นะในมุมเจ๊ชื่นชอบเยอร์เก้น คล็อปป์มากๆแล้วก็รู้สึกว่า ผิดหวังที่เขาไม่เลือกแมนยูไนเต็ด ใช้คำนี้ก็แล้วกันเนาะผิดหวังที่เขา ไม่เลือกแมนยูไนเต็ดเพราะว่า ถ้าวันนั้นเขาเลือกแมนยูไนเต็ดวันนี้ยูไนเต็ดก็อาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้ลิเวอร์พูลก็อาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้เนาะถ้าพูดกันแบบตรงๆอะเนาะแต่เขาก็เลือกลิเวอร์พูลแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลในช่วงเวลา 8-9 ปีที่ผ่านมา วันที่คล็อปเข้ามาสักพักเป๊ปก็มา เป๊ปมามูรินโญ่ก็มาแมนยูไนเต็ด ตอนนั้นก็ถือว่าเป็น3กุนซือที่แบบเป็นระดับเทพของโลกลูกหนังเนาะแล้วก็ทำงานแข่งขันกันสูงมาก แต่ว่าฟุตบอลของคล็อปกับฟุตบอลของเป๊ปมันน่าดูกว่าฟุตบอลมูรินโญ่อันนี้ก็ต้องยอมรับตรงๆเนาะ แล้วก็การทำงานสไตล์เป๊ปสไตล์คล็อปเนี่ยมันชัดเจนเข้มข้น และมีเสน่ห์ ที่นี้คือการให้สัมภาษณ์ ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเยอร์เก้น คล็อปให้สัมภาษณ์อะไรเนี่ย ตรงทุกอย่าง แต่ความตรงของเขาแม่งมีวาทศิลป์ มีคำพูดคำจามีวิธีการมีสีหน้าสีตาที่แบบ ที่คนดูเอง ต่อให้คุณไม่เชียร์ลิเวอร์พูลคุณ ก็จะหลงรักเขาอะ กับ การทำงานแบบถึงลูกถึงคน เนาะในงบประมาณที่จำกัดจำเขี่ย ก็ถือว่าเป็นกุนซือที่ยอดเยี่ยมมากๆวันนี้ที่ได้ยินข่าวมาเจ๊ดำก็รู้สึก มัน หลายคนแซวบอกอุ้ยเจ๊ดำยิ้มสินะเจ๊ดำคงมีความสุขสินะลิเวอร์พูล กับคล็อปจะแยกทางกันช่วงจบฤดูกาลนี้ เอาตรงๆเลยนะ ความรู้สึกเนี้ยแม่งไม่มีในหัวตอนแรกเลยนะบอกแบบนี้นะตอนแรกไม่มีเลย ตอนแรกอ่ะเจ๊มีแค่ว่าเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นพยายามจะหา detail เกิดอะไรขึ้นวะ ไปหา detail แต่ มันก็เร็วเกินไปกับการประกาศที่แบบประกาศออกมาสุดท้ายมันก็จะมีคลิปสัมภาษณ์ยาว24นาทีออกมาก็ไปนั่งฟัง โอ้โหคือเขาแบบพูดออกมาแต่ละอย่างเนี่ยเขาพูดเนี่ย เรารู้สึกว่า เออว่ะ มันถึงวันที่แบบ คนเรามันอยากจะมีชีวิตเป็นของตัวเองอยากจะมี ผ่อนคลายบ้างในชีวิต เพราะการทำงานผู้จัดการทีมไปดูภาพแรกของเยนคล็อปกับภาพเนี้ยโอ้โหไก่ระยะเวลาแค่ไม่ถึง10ปีเยนคล็อปแก่ไปบานเลยอะไปดูโอเลกุน่าโซชาตอนเข้ามาทำแมนยูไนเต็ด กับ 2-3 ปีที่ทำอยู่ตอนออกไปนี่มันแก่งอมไปบานเลยโจเซ่มูรินโญ่หรือแม้แต่เป๊ปกูเดล่าเพราะนั้นเนี่ยงานผู้จัดการทีมมันเป็นงานที่เจ๊ว่าเป็นงานที่ยากที่สุดงานหนึ่งในโลกเนาะงานทุกงานยากหมดแต่ว่างานผู้จัดการทีมเนี่ยมันไหนจะเรื่องแท็กติกยุคปัจจุบันนี่แม่งแท็กติกแม่งเข้มข้นมากนะไหนจะเรื่องของการ man management การจัดการ ตัวผู้เล่นจัดการสตาฟโค้ชจัดการแอดมินจัดการพนักงาน หรือรวมไปถึงจัดการความรู้สึกของแฟนฟุตบอลเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะนั้นเจเข้าใจในมุมที่คล็อปตัดสินใจ แต่ก็ยังแอบเสียดายแทนแฟนๆลิเวอร์พูลว่าการประกาศอะไรตรงเนี้ย มันอาจจะไม่ใช่จุดที่แฟนๆพร้อมจะรับใช้คำนี้ก็แล้วกันคือแฟนคิดอยู่แล้วแหละว่าคล็อปก็คงไม่มีทางคุมแมนยูไนเต็ดno คงไม่มีทางคุมลิเวอร์พูลเหมือนที่เซอร์เล็กคุมแมนยูไนเต็ดเหมือนที่อาร์เซนอลคุมเหมือนที่เวนเกอร์คุมอาร์เซนอลนึกออกใช่ไหมอันนั้นเขาคุมที่20 ปี26 ปีเงี้ยคล็อปเองก็พูดตลอดว่าเขาเป็นคนที่อยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยเขาก็จะอยู่ประมาณ2ฉบับของสัญญาประมาณนั้น7 ปี8 ปีว่ากันไปกับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาอยู่นานที่สุดเลยนะ นานที่สุดในการทำงานเพราะว่ากับดอร์ทมุนด์น่าจะประมาณ7 ปีนะ7 ปีโดยประมาณ7 ปีกับไมค์ก็7 ปี ไม่ถึง7 ปีดีประมาณ6 ปีเกือบ7 ปีแต่กับลิเวอร์พูลเนี่ย9 ปีนะเพราะนั้นแปลว่าเขา ก็ชัดเจนว่าเขาก็อยู่กับลิเวอร์พูลแล้วเขาก็รักลิเวอร์พูลมากๆการประกาศลาออกครั้งนี้แม่ง ถ้าเจ๊เดานะเจ๊ว่าต้องมีปัญหาอะไรกันสักอย่างถ้าวิเคราะห์กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เยนคล็อปเพิ่งจะประกาศต่อสัญญาไปถึงปี 2026 เพราะนั้นสัญญาเขาเหลืออีก2ฤดูกาล ครึ่ง แล้วก็ไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องลงจากตำแหน่งก่อนกำหนด โอเคละบทสัมภาษณ์นะหลายคนอ่านข่าวตั้งแต่เย็นแล้วก็ เขาก็พูดเขาบอกว่าเขาเนี่ยรักสโมสรรักทุกอย่างเลย นะแต่ว่ายังต้องตัดสินใจแบบนี้อยู่เพราะว่า เขาเนี่ย หมดพลังแล้ว หมดพลังบทสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า I'm just running out of energy หรือมาหมดไฟหมดพลังอะไรหมดไฟฟวยห้อยอะไรของอาจารย์แดงเขาอะ แต่ว่าตอนเนี้ย เขาปกติดีและความจริงก็คือเขาไม่สามารถทำงานนี้ได้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอีกครั้งหนึ่งไปเรื่อยๆเขาเลยตัดสินใจที่จะอำลาลิเวอร์พูลเรื่องนี้เขาบอกบอร์ดบริหารบอกทีมงานของลิเวอร์พูลตั้งแต่ November ก็คือพฤศจิกายน แต่ผู้เล่นไม่รู้ผู้เล่นหลายๆคนเพิ่งรู้เมื่อเช้านี้ก็คือก่อนที่จะมีข่าวออกมาก่อนที่จะมีการแถลงก่อนที่มีการปล่อยคลิปวิดีโอเพราะนั้นผู้เล่นก็คงช็อกไม่ต่างกับเราหรอกแต่จุดหนึ่งที่เจ๊ดำชื่นชมเยนคล็อปคือเขาตัดสินใจทุกอย่าง based on ลิเวอร์พูลเนาะ based on ลิเวอร์พูลไม่ได้ base ไม่ได้ตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของตัวเองหรืออยู่บนพื้นฐานของผู้เล่นคนใดคนหนึ่ง การตัดสินใจครั้งนี้เป็นอะไรที่แบบเจ๊ว่าแม่งเป็นเรื่องที่ยากที่สุดในชีวิตของเยนคล็อปครั้งหนึ่งเรียกว่าเป็นครั้งต้นๆเลยก็แล้วกัน เนาะเพราะการอำลาดอร์ทมุนด์อำลาไมน์เนี่ยเจ๊ว่ามันไม่หนักเท่านี้การตัดสินใจครั้งต่อไปที่จะยากที่สุดของเขาคือเลือกกลับมาคุมทีมไหนอันนั้นคือยากที่สุดอีกครั้งหนึ่งในชีวิตเขาแต่เขาบอกเขาจะเบรกปีหนึ่งเนาะเพื่อจะไปพักผ่อนไปใช้ชีวิตกับครอบครัวอะไรก็ว่าไปแล้วก็เขาก็ เคยสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าภรรยาเขากับลูกเขาเนี่ย เคยบอกว่าเฮ้ยเราจะมีช่วงเวลาที่ได้ไปเที่ยวกันไหมจะมีช่วงเวลาที่ พ่อไม่ต้องดูมือถือไม่ต้องอ่านหนังสือไม่ต้องดู tactic analysis ไม่ต้องดูคู่ต่อสู้ไหมจะมีการได้ไปพักผ่อนแบบที่พักผ่อนจริงๆแบบครอบครัวไหมเขาเคยให้สัมภาษณ์เนาะเขาบอกว่าเมียเขาเองก็ท้วงว่าเฮ้ยแล้วจะกลับเยอรมันเมื่อไหร่แล้วเราจะกลับบ้านเมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่จะมีเวลาด้วยกัน ก็ว่ากันไปนั่นคือสิ่งที่คล็อปตัดสินใจ แล้วก็ มันมีประโยคนึง ในแถลงการภาษาอังกฤษเนาะเจ๊ดำชอบมากเลยเขาบอกว่า คนที่จะมารับช่วงต่อจากเขาเนี่ยเหรอเขาก็ไม่รู้นะเขาก็จะไม่พูดอะไรหรอก มันมีคนเนี่ยทำงานอยู่ที่ลิเวอร์พูลเยอะมากมายเนี่ย นะแต่ว่าไอเดียสำคัญที่สุดก็คือ หาวิธีการที่สมบูรณ์แบบและดีที่สุดเพื่อลิเวอร์พูลนะแล้วก็ สิ่งสุดท้ายที่พวกเขาต้องการก็คือคำแนะนำจากชายแก่คนนี้ที่กำลังจะย้ายออกไป น่ารักดีประโยคเขาบอกว่า the last thing they need is advice from the old man leaving ก็ถือว่าเขาก็ยอมรับนะว่าในวัย56 ปีของเขาเนี่ยมันก็ถึงจุดที่เขารู้สึกว่าอิ่มตัวแล้วพอแล้วไม่อยากจะแบบเหนื่อยไปกว่านี้แล้วแล้วก็ พร้อมจะไปพักผ่อนแบบที่เขาต้องการเนาะแชมป์พรีเมียร์ลีก FA คัพลีกคัพ แชมเปี้ยนส์ลีกซูเปอร์คัพคลับเวิลด์คัพคอมมูนิตี้ชิลด์7แชมป์ทั้งหมด ก็ ทุกอย่างที่ทีมทีมหนึ่งควรจะได้ก็ได้ไปเรียบร้อย เนาะก็ได้ไปเรียบร้อยสำหรับเยอร์เก้น คล็อปป์นั่นเอง ก็ถือว่าโอเคละถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ เขาคงพอแล้วแต่เจ๊ดำแค่รู้สึกแทนแฟนลิเวอร์พูลว่าแฟนลิเวอร์พูลแม่ง เหมือนคนอกหักแบบกระทันหันน่ะไม่มีทิศทางไม่มีอาจจะสมมติคุณจะคบกับแฟนคุณจะแม่งระหองระแหงชิบหายช่วงนี้ ไอ้นั่นก็เข้ามาจีบแฟนกูไอ้แฟนกูก็งานยุ่งบางทีกูก็ไม่ได้ไปเจอกันเนี่ยมันจะมีสัญญาณ แต่อันนี้ไม่มีสัญญาณเลยคุณเพิ่งเข้านัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพไป กำลังจะเตะนัด รอบที่4 FA คัพสุดสัปดาห์นี้และในเส้นทางพรีเมียร์ลีกก็เป็นจ่าฝูงอยู่ดีประกาศปึ้งเฮ้ยอกหักนะ ช็อกนะเพราะนั้นอันนี้เป็นอะไรที่แบบโอ้โหขนาดเจแม่งเป็นแฟนยูไนเต็ดเจยังแบบ ตกใจมากแล้วก็อึ้งไปเลยไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าแบบเยอร์เก้น คล็อปป์อำลาแล้วก็ต้องเริ่มกันใหม่สำหรับลิเวอร์พูล มาคิดหลังจากที่ตั้งสติได้ <laughs> ตอนประมาณ 3 ทุ่ม ว่ะ ถ้าเรามองในมุมของคู่แข่งเนาะ เฮ้ยไม่มีคล็อปป์สักคนลิเวอร์พูลก็ต้องเริ่มใหม่นี่ว่า แต่ การเริ่มใหม่ของลิเวอร์พูล มันไม่ใช่ประเด็นของแมนยูไนเต็ดไงนึกออกใช่ไหมณวันนี้เจว่าทีมไหนก็ตามนะโฟกัสทีมตัวเองไปเถอะปัญหาของทีมตัวเองก็เยอะอยู่แล้วเรื่องราวทีมตัวเองก็เยอะอยู่แล้วเพราะนั้นเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับทีมอื่นก็เป็นกำลังใจให้กับทีมอื่นเป็นกำลังใจให้กับแฟนบอลทีมอื่นก็แล้วกัน เนาะแล้วก็เจเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลไม่มีอะไรต้องสงสัยในตัวผู้ชายคนนี้และเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ไม่มีอะไรที่ติดค้างแฟนๆลิเวอร์พูลอีกต่อไปเนาะแต่ว่าแฟนลิเวอร์พูลในยุค 8-9 ปีหลังเนี่ยก็ถือว่าต้องขอบคุณแล้วก็ต้อง ชื่นชมเยอร์เก้น คล็อปป์และทีมงานที่ทำงานหนักมากจริงๆเพื่อให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จขนาดนี้เนาะ ก็ตามนั้นสำหรับเยอร์เก้น คล็อปป์เจ๊ก็เสียใจแทนแฟนลิเวอร์พูลแล้วก็ช็อกด้วยเพราะเจ๊ดำรู้สึกว่าเขาเป็นกุนซือที่มีเสน่ห์มากๆมี character มากๆที่สำคัญที่สุดเขารักพระเจ้ามากๆและเชื่อว่าการตัดสินใจครั้งนี้เขาน่าจะอธิษฐานมาอย่างหนักแล้วอธิษฐานหนักมากเพื่อพระเจ้าตอบคำอธิษฐานว่าจะเอายังไง เจ๊เชื่อแบบนั้นนะเพราะว่าเยอร์เก้น คล็อปป์เองก็เป็น กุนซือที่เชื่อพระเจ้าแล้วก็ประกาศเรื่องนี้มาโดยตลอดเนาะก็ตามนั้นถ้าให้เทียบความรู้สึกเหรอถ้าเทียบความรู้สึกถ้าเจ๊จำวันที่เซอร์เล็กลงจากตำแหน่งได้เลยเพราะว่าวันนั้นนะเจ๊บรรยายเรื่องนี้หลายคนเคยฟังแล้วเล่าอีกรอบแล้วกันเผื่อหลายคนไม่เคยฟังเนาะ วันนั้นเจ๊บรรยายอยู่ที่ MUTV ประเทศไทยที่ GMMZ ตอนนั้น GMM Sport แล้วก็มันก็มีข่าวแต่เช้าแล้วล่ะว่าเซอร์เล็กมีข่าวจะแจ้งให้กับนักข่าวทราบแต่ตอนนั้นอ่ะหลายคนก็คิดกันว่าอ๋อแจ้งเนี่ยคงจะแบบเซ็นนักเตะใหม่ แต่งตั้งสตาฟโค้ชใหม่หรืออะไรก็ว่าไปไม่มีใครคิดว่าเซอร์อเล็กจะประกาศ retire หรือประกาศอำลาตำแหน่งแล้วเจ๊ก็บรรยายอยู่สักพักมันก็เป็นตัดเข้าเป็นจอดำปุ๊บแล้วก็ขึ้น breaking news และเป็นตัววิ่งเซอร์อเล็ก decide to retire from managerial career อะไรก็ว่าไปของ Man United ตัดสินใจอำลาตำแหน่งผู้จัดการทีม Man United และ เลิกคุมทีมตอนนั้นรายการสดเจ๊เชื่อว่าเจ๊ยุคนั้นน่าจะเป็นคนแรกๆของประเทศไทยที่รู้เรื่องนี้เพราะว่า feed ข่าวจาก MUTV เป็น feed ข่าวทางการที่สุดมากกว่าพวก Sky Sport มากกว่า BBC ด้วยซ้ำเพราะมาจากสโมสรเนาะ ยุคนั้นยังไม่มีโรมาโน่ยุคนั้นยังไม่มี Twitter อะไรแบบนี้เนาะที่แบบเขาเล่นข่าวกันวินาทีต่อวินาที มันก็ run ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็ต้องแปลไปแล้วแกนึกสภาพดิ ย้อนกลับไป10กว่าปีที่แล้วว่าฉันอายุเท่าไหร่ นึกออกไหม แล้วต้องแปลข่าวที่แม่งใหญ่ที่สุดในชีวิตอะก็แปลก็พูดไปพูดไปพูดไปก็แบบ คุมสติ โอ้โหแม่งในใจนึกนะ เซอร์เล็ก ลงจากตำแหน่งตายห่า แต่โชคดีว่าตอนนั้นอะมันมีแต่เสียงเรามันไม่มีหน้าเราเพราะว่า feed ทุกอย่างมันจะมาจากอังกฤษ มันก็จะเป็นหน้าจอแบบ breaking news แบบทางการของเขาอะ แล้วก็พูดพูดไปมีช่วง dead air มีช่วงอึ้งมีช่วงหยุด จนสุดท้ายรวบรวมสติได้แล้วก็สรุปว่าโอเคเซอร์เล็กประกาศ ลงจากตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดมีผลทันทีหลังจบฤดูกาล 2012-2013 แล้วก็เตรียมจะเฟ้นหาผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามา และเซอร์เล็กก็ประกาศในนัดสุดท้ายที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะว่าให้กำลังใจผู้จัดการทีมคนใหม่ด้วยเหมือนที่ให้กำลังใจเขา วันนั้นแม่งเราแบบเรา blank ไปเลยอะออกจากห้องส่งมาเนี่ย ขับรถ เรารู้สึกแบบ แม่งจริงปะวะ นึกออกไหมใช่เหรอวะทำไงดีวะยุคนั้น Facebook มันก็ไม่สามารถไลฟ์สดได้เหมือนยุคปัจจุบันเนาะ แล้วก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ทำช่องทำอะไร ก็ได้แต่โทรไปหาเพื่อนเฮ้ยแม่งอย่างนี้อย่างนี้ว่ะเพื่อนบอกเฮ้ยจริงดิเฮ้ยเดี๋ยวเช็คข่าวดิแล้วยุคนั้นมันเช็คข่าวจากไหนถูกไหมมันก็ไม่ได้ real time ขนาดยุคปัจจุบันก็รอ จนสุดท้ายรุ่งขึ้น ซ็อกเกอร์ก็พาดหัว ข่าวก็เล่นข่าวรอบดึกข่าวภาคเช้าแล้วก็เล่นกันไปอ๋อโอเคก็เป็นเรื่องจริงแล้วทั้งนั้นก็โอเคสิ้นสุด26ปีกับแมนยูไนเต็ด หลังจากนั้น10ปีที่ผ่านมา แมนยูไนเต็ดก็เป็นแบบที่เราเห็นนี่แหละอันนี้เจไม่ได้จะโยงเกี่ยวกับลิเวอร์พูลนะเพียงแต่ว่ายกตัวอย่างให้ฟังว่าความรู้สึกเรามันเป็นแบบนั้นแล้วก็เชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลเอง ไม่ต่างกันเผลออาจจะหนักกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าของเซอร์เล็กมันคือ26ปี เราเชื่ออยู่แล้วว่าวันใดวันหนึ่งเซอร์เล็กจะต้องหยุดคุมทีมเพราะว่า26ปีแล้วอะและผลของเซอร์เล็กก็คือเรื่องของ ภรรยาที่เขาจะต้องไปให้เวลากับแคที่เฟอร์กูสันเนาะเลดี้แคที่ที่เป็นภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากมาโดยตลอด จนสุดท้ายพออำลาปุ๊บไปอยู่กับภรรยาอยู่กับครอบครัวได้ไม่นาน แคที่ก็ป่วย แคที่ป่วยก็ดูแลกันไปสองคนตายายเนาะ เซอร์เล็กก็ป่วยเป็น stroke เส้นเลือดในสมองแตกพัก กว่าจะกลับมาได้เกือบปีแต่ป๋าแม่งก็สู้สุดๆก็กลับมาจนได้ พอป๋ากลับมาแข็งแรงปั๊บเคที่ป่วยหนักแล้วก็เสียชีวิตไปเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยนี่มันเป็นตัวอย่างของชีวิตว่า ทำไม เยนคล็อปถึงตัดสินใจลงจากตำแหน่งในมุมเจ๊นะ เจ๊ว่าเขาคงคิดเหมือนกันว่าเออเว้ย มีตัวอย่างให้เห็นเนาะ ทั้งเซอร์เล็กเพราะเซอร์เล็กกับเยนคล็อปเองเขาก็พูดคุยกันอยู่เรื่อยๆเนาะ เขาคงเห็นว่าชีวิตเราก็คงไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นมั้งก็คงไม่อยากให้วันหนึ่งที่ครอบครัวอยู่ด้านหลังหันไปอีกทีอ้าวเมียกูไม่สบายอ้าวลูกกูจบมหาลัยแล้วลูกกู มีหลานแล้วอะไรแบบเนี้ยคล็อปเองก็อาจจะรู้สึกว่า ความทุ่มเทของเขามันคงถึงจุดที่จะต้อง แยกย้ายถึงจุดที่จะต้อง ปล่อยให้ลิเวอร์พูลไปในตามทางที่มันควรจะเป็นและตัวเขาเองก็ไปตามทางของเขาเหมือนกันอะไรแบบนี้เนาะ ก็ตามนั้นทีนี้ปัญหาของลิเวอร์พูลก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยเป็นต้นไปหลายคนบอกว่า โอเคล่ะก็เลือกเวลาที่เหมาะสมแล้วไม่ได้มีบอลลีกแข่งก็มี FA คัพสุดสัปดาห์ก็เจอนอริชเนาะ แล้วในลีกก็นำอยู่เป็นจ่าฝูง ส่วนยูโรปาลีกก็เป็นเต็งหนึ่ง คาราบาวคัพก็เข้าชิงชนะเลิศไปแล้วคล็อปเองก็พยายามจะหาสล็อตที่มันเหมาะที่สุดที่ บอกแฟนๆแล้วก็ถือว่าช่วงเวลาที่แฟนๆก็จะต้องทำใจไปด้วยกันเลย เชื่อว่ากระบวนการการหาผู้จัดการทีมคนใหม่ต่อเจอร์เก้น คล็อปเริ่มนับตั้งแต่วันนี้เลยเป็นต้นไปหรือเผลอๆอาจจะเริ่มตั้งแต่November พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่คล็อปประกาศว่าเขาจะลงจากตำแหน่งแล้วเนาะเพราะนั้นก็ตามนั้น เดี๋ยวต้องรอดูส่วนเรื่อง ใครจะเข้ามารับงานเจ๊ว่ายังเร็วเกินไปนิดนึง เชื่อว่าตอนนี้โฟกัสของผู้เล่นลิเวอร์พูลน่าจะอยู่ 50-50 กับฤดูกาลนี้50 กับอนาคตของตัวเอง50เพราะอย่าลืมว่าการเข้ามาใหม่ของกุนซือคนใหม่เขาก็มีแผนงานของเขาเขาก็มีผู้เล่นแบบเดียวของเขาเหมือนที่ยูไนเต็ดเจอมาตลอด10ปีที่ผ่านมาเหมือนที่อาร์เซนอลเจอมาตลอดหลังจากเวนเกอร์วางมือก่อนจะมาเจอมิเกล อาร์เตต้า เหมือนที่เชลซีเจอมาตลอดจนมาเจอเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชแล้วก็เจออีกหลังจากเสี่ยหมีวางมืออะไรแบบเนี้ย มันก็เป็นทิศทางแบบนั้นเนาะก็ ส่วนเรื่องไทม์ไลน์การประกาศอำลาเจ๊ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เข้าใจได้นะเพราะถ้าสมมุติ คล็อปเก็บงำไว้คนเดียวเลยไม่บอกไม่อะไร แล้วก็ตัดสินใจ นัดสุดท้ายของฤดูกาลปิดฤดูกาลแล้วลิเวอร์พูลยิ่งใหญ่คว้าแชมป์นู่นนั่น ผมขออำลาตำแหน่งชิบหายเหมือนกันนะคนที่อยู่กับทีมมา 8-9 ปีแล้วตัดสินใจอำลาตำแหน่งโดยที่เหลือเวลาให้กับทีมตั้งตัวอีกประมาณ2เดือนครึ่งเพราะอย่าลืมนะกลางปีนี้มียูโร 2024 นะมียูโร 2024 นะเพราะนั้นการเตรียมทีมการเตรียมสตาฟก็ลดเวลาไปอีก1เดือนเพราะว่านักเตะทีมชาติต้องไปแข่งยูโรนะนึกดีๆนะอันนี้เนี่ยเขาวางแผนมาแล้วเขาคิดแล้วว่าเขาอยากจะให้มันมีเวลาให้กับลิเวอร์พูลได้เตรียมการเตรียมตัวกับแผน2ที่ไม่มีเขาผู้เล่นคนไหนจะอยู่ผู้เล่นคนไหนจะมา เดี๋ยวว่ากัน เพราะว่าเขาอำลาเนี่ยเขาไม่ได้ไปคนเดียวนะเขาไปทั้งหมดเลยนะ ที่เราไปดูมาเนี่ยไป 5 คนเลย เยอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีม ผู้ช่วย 2 คนเป๊ปลินเดอร์สแล้วก็ปีเตอร์คลาเวียส นี่ทำงานร่วมกับเขามานาน 2 คนนี้วิตอร์มาตอสอันนี้ก็เป็นโค้ชทีมชุดใหญ่ ก็ไปด้วย อีกคนคือผู้อำนวยการกีฬาอย่างยอร์กชมัตเคอร์ซึ่งเข้ามารับงานสั้นๆ 5 คนจะอำลาลิเวอร์พูลในช่วงจบฤดูกาลนี้ยอร์กชมัตเคอร์น่าจะอำลาเดือนกุมภานี้เลย ไปก่อนคนแรก อีก 4 คนจะไปพร้อมคล็อปช่วงจบฤดูกาลนี้ เพราะนั้นมันไม่ได้ง่ายนะกับการที่คุณจะทิ้งทุกอย่างในช่วงเวลาแค่ 2 เดือนก่อนเปิดฤดูกาลใหม่แล้วให้ทีมหาตัวแทน คล็อปเลือกแบบนี้เจ๊ดำว่าเขาตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของลิเวอร์พูลล้วนๆ แล้วไปหมดเลย 4 คน เพราะนั้นอะไรเจ๊ว่าเป็นอะไรที่แบบที่เขาให้เกียรติลิเวอร์พูลและให้เกียรติแฟนบอลให้เกียรติบอร์ดบริหารว่าเฮ้ยผมไปเขาบอกบอร์ดบริหารตั้งแต่เดือน 11 อ่ะ แกนึกสภาพนะเดือน 11 ปีที่แล้วอ่ะเพราะนั้นลิเวอร์พูลจะมีเวลา 12 1 2 3 4 5 6 เดือนเต็มๆก่อนปิดฤดูกาลเพื่อจะสรรหาผู้จัดการทีมคนใหม่ เห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยอันนี้คือจุดที่ เขาก็พยายามเต็มที่เนาะเพื่อจะให้ลิเวอร์พูลไปต่อได้ดีที่สุด ในมุมของเยอร์เก้น คล็อป ก็ตามนั้นก็ถือว่าต้องเริ่มกันใหม่อีกครั้งหนึ่งกับลิเวอร์พูล 2.0 ที่คล็อปมีเวลาได้ประคบประหงมได้สร้างสรรค์แค่ฤดูกาลเดียว หลายคนมองไปถึงโค้ชคนใหม่เนาะมีชื่อของฮันซี่ฟลิกมีชื่อของชาบีอลอนโซสตีเวนเจอราร์ดเจ๊ดำบอกแบบนี้นะการวัดรอยเท้าผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จสูงมากๆเนี่ย แม่งไม่ใช่เรื่องง่ายแมนยูไนเต็ดเคยพังมาแล้วกับเดวิดมอยหลุยส์ฟานกาลโชเซ่มูรินโญ่โอเลกุนนาโซชาหรือแม้แต่ปัจจุบันเอริกเทนฮากก็ยังลูกผีลูกคนอาร์เซนอลเองก็เหมือนกันอูไนเอเมรี่เฟรดิกยุงเบิร์ก นะหลายต่อหลายคนที่เข้ามาแล้วก็ไม่ได้ตอบโจทย์ถ้าตอนนี้ที่หลายๆคน มองก็คือชาบีอลอนโซ แต่เจ๊จะบอกแบบนี้ก็แล้วกันว่า ชาบีก็ผลงานโดดเด่นจริงๆนะกับเลเวอร์คูเซ่นกับการทำงานของเขาเนี่ยเขาเป็นผู้เล่นก็อยู่กับราฟาเบนิเตสอยู่กับโชเซ่มูรินโญ่ เนาะอยู่กับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าจะมีวิชาแก่กล้าถึงได้ทำเลเวอร์คูเซ่นได้ดีขนาดนี้แล้วก็ยังไม่แพ้ใครด้วย เนาะเพราะนั้นก็ต้องรอดูว่าใครจะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ให้กับลิเวอร์พูลเนาะ มันก็เป็นวัฏจักรของฟุตบอลแหละมีมาแล้วก็มีไปมีอยู่แล้วก็มีจากเป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่า วันที่จากวันนี้แม่งเป็นอะไรที่แบบ ไม่ได้เตรียมใจไว้เนาะไม่ได้เตรียมใจไว้สำหรับ แฟนๆลิเวอร์พูล